เอาแล้วต่อไปแล้วทีเด็ดแล้ว เอาผ้ามาแล้วสีเหลืองไม่เอาสีเขียวไม่เอาสีแดง
สีแดง
เอาแดง
เอามาทำอะไรครับ
เช็ด
เช็ด
เช็ดสะอาดเช็ดแล้ว
เช็ด
ปึ๊บเฮ้ยหายเว้ย
ทีนี้หายอ้าว
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยัง
เนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยอันนี้โดดเด่นที่สุดคือวางหมวกเนี่ย
อยากให้ตั้งใจดูนะครับชุดนี้อยากให้ตั้งใจดูเลยนะครับ
ครับ ทำอะไรครับเขาจะทำอะไรครับเขาจะทำอะไรครับ เอาไฟจุดเฮ้ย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 
โอ้โห
เอาไฟตัดตัวครับ
ไฟ
โอ้โห
อย่าบอกนะว่าเป็นเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์ เอาเสื้อมาปิดนะครับเอาเสื้อมาปิดท่อนล่างของตนเอง ดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเสื้อมาปิดท่อนล่างของตนเอง
จะแก้ผ้าโชว์ครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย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 
แก้ผ้าโชว์เลยทีฮะ
เมื่อกี้เขาตัดตัว
แก้ผ้าโชว์เหรอฮะ
ขออีกทีหนึ่งครับขออีกทีหนึ่ง
แก้ผ้าโชว์แก้ผ้าโชว์
หรือจะ ทำอะไรครับ
ยังอยู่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 ไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ฮะไม่ได้แก้
ไม่ได้แก้นะครับถอดยังไงครับถอดกางเกงออกเหรอ หรือยังไง
เฮ้ย
อะไร อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่นะครับไม่มี
ยังอยู่
ได้ด้วยเกิดอะไรขึ้น
เฟรมช่วยเราหน่อยเราเมื่อยเราเมื่อยเราเมื่อย โอ้ย
ยังไง
เราเมื่อย
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เป็นไงล่ะ เป็นไง
ไฮไลท์
เอาไม่รู้ล่ะได้ไม่ได้ไปเที่ยวภูเก็ตกัน ลงกันได้ครับเชิญ
ครับ
ค่ะให้ค่ะเพราะว่าเห็นความพยายามนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเอาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ให้ค่ะเพราะว่าดูจากสีหน้าแล้วเขามีความพยายามแล้วก็ตั้งใจมากค่ะ
ก็ให้ครับเพราะว่าชื่นชมในความพยายามแล้วก็มันยังมีจุดที่ต้องฝึกฝนนิดนึงครับแต่ว่าของรางวัลเนี่ยคือการ ไปดูเพื่อพัฒนาตัวเองครับ
ผมให้เพราะผู้ช่วยเขาครับ เพราะผู้ช่วยเขาดูแข็งดี
ก็คิดว่าโชว์ของเขาถ้าได้ไปดูงานที่ภูเก็ตแฟนตาซีเขาก็จะมาพัฒนางานเขาได้นะคะคงจะได้ go inter พี่ภูมิใจในตัวน้องมาก
ทำได้ดีนะครับแล้วผมเองก็ตะลึงเหมือนกันฉากสุดท้ายก็ทำได้ยังไงให้ครับ
ให้ค่ะเพราะว่าพี่เขาจะได้ไปพัฒนาฝีมือค่ะ
ไม่ให้นะคะเพราะว่าการแสดงของพี่เขาเนี่ยยังมีบางจุดที่ค่อนข้างไม่แนบเนียนค่ะให้ค่ะเพราะว่าเขาอายุแค่นี้เขาเล่นได้เท่านี้ก็ดีแล้วค่ะ
ลงคะแนนแล้วนะครับคะแนนเต็มเรามี100คะแนนนะครับทำได้ เกินกว่า50
ก็ได้แล้วครับ
50ขึ้นไปก็ได้ของแล้วนะครับคะแนนที่น้องคริสตัล ทำได้85คะแนนครับ ว่า ทุกคนก็เอื้อเฟื้ออยาก ทั้งสามคนนี่ออกจากกรุงเทพไปซะ
ไปเที่ยวกันซะ
ไปเที่ยวกันซะไปก็ไปเที่ยวกันซะไปเที่ยวกันซะอ่ะโอเคเกินกว่า50นะตามสัญญาของเรานะครับแพ็กเกจไปเที่ยวภูเก็ตครับเชิญ มอบเลยมอบเลยนี่นะฮะโอเคขอบคุณแล้วกันนะทั้งสามท่านนะครับคุณคริสตันนะน้องเฟรมแล้วก็น้องเพชรนะครับขอบคุณครับ
มา
ไปเลย